แถวนี้แถวสุดท้ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโยมยกสำรับอาหารไปส่งต่อ นะแล้วก็ขอรายชื่อที่แม่ชีนิมนต์พระมาเมื่อคืนทำหายแล้วไม่ได้เอาไว้ เออ อาจารย์อีกทีหนึ่ง เออ จดไว้ให้หน่อย ใส่บาตรถวายภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะได้คณะลูกหลาน วันนี้หลังจากพิธีฌาปนกิจ ศพ หรือสรีระคุณพ่อขจรศักดิ์รบกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นก็คือวันอาทิตย์ วันที่สอง วันพรุ่งนี้ก็จะ ประกอบพิธีเก็บอัฐินะ เก็บอัฐิท่านในตอนภาคเช้า ในตอนภาคเช้า ลูกหลานที่เดินทางมาก็ ยังไม่ต้องเดินทางกลับ
ทั้งหลาย วันนี้เราได้มาตั้งอกตั้งใจ ร่วมกัน น้อมจิตน้อมใจ เพื่อกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่คุณพ่อ ขจรศักดิ์ลบกล้า โดยความตั้งอกตั้งใจโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ไหว้พระรับศีล
เตรียมตัวไหว้พระรับศีล
เดี๋ยวตัวนกช่วยจุดธูปเทียนก่อนจุดธูปเทียนก่อนนิดหนึ่งไอ้ตัวนกใกล้ๆใกล้ๆตัวตัวนั้นแหละจุดก่อนครับ
ท่านเชิญ ท่าน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ เห็นไม่ขีดไหมครับ อยู่ข้างเสา
จุดเฉพาะเทียนก็ได้เทียนธูปมันไม่ขีดไฟให้ ไม่ขีดไฟตรงหน้าข้างหน้า
อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสส มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นิมนต์ครับอาจารย์พระครู kanlaya ภิรัตน์
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ส่วนกุศล แด่คุณพ่อขจรศักดิ์โลกราชโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตมะตะกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
เพื่ออุทิศส่วนกุศล
แด่คุณพ่อขจรศักดิ์รบกล้า
แด่คุณพ่อขจรศักดิ์ร่มเกล้า
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้ท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญทุกท่าน นะครับประนมมืออยู่ในอาการสงบเพื่อเป็นการเคารพต่อพระรัตนตรัยครับ
อ๋อสมพรยังจักเบิดแล้วจากนี้ไป ผม จากนี้ไปคำบงเก้าสิบโลเพิ่นบอก แถวนี้ละแม่งาน ยุด
ท่านที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญทุกท่าน
ยุด บรมสารีริกธาตุก็มีละแม่งาน
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับกราบ กราบ กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยในโอกาสนี้ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา กล่าวคำอาราธนาเบญจศีลพร้อมกันนะครับ มะเอียงพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมั สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะ
สาธุ พรหมาจโรกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอันทิวลังอายาจทาสันติทะสตราปรชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอคำตากล้านะครับจังหวัดสกลนครนางสาวจิราพรเบิกบานดีเป็นตัวแทนจุดเทียนสองธรรมขอเรียนเชิญท่านครับ
อำเภอ อำเภอคำตะกร้า